สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วค่ะ ในช่อง Promotion Ford by หนูไอนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ แคปที่เราขายดีมาก ๆ เลยนะคะ คันด้านข้างของหนูไอนี่เองค่ะ Ranger XL Plus รุ่น Next Gen ล่าสุดของเราปี 2022 เลย คันนี้มาแบบชุดแต่งรอบคันแบบจัดเต็มสุด ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมกันค่ะว่าคันนี้เราแต่งแบบไหนบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ให้น้องไอด้วยนะคะ กดกันแล้วเดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะสำหรับรุ่นของ Next Gen ตัวกระจังด้านหน้าของเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าตัว C แบบนี้ แต่ว่าคันนี้เราพิเศษสุดเลย เพราะว่าเราทำการอัปเกรดแล้วก็เพิ่มชุดตกแต่งเข้าไปอย่างตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะ เราเสริมเข้าไปเป็นตัว FORD หรือว่าตัว Ford ของเรานั่นเองค่ะทำเป็นสีแดงนะคะ ตัดกับตัวสีดำค่ะ ขอบด้านข้างของเราจะเป็นสีแดงนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ LED ด้านหน้า 3 จุดค่ะ ไฟตรงนี้จะเป็นสีขาว ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ มีสีขาว มีสีเหลืองสามารถเลือกได้เนาะ เป็นสีส้มแหละไม่ใช่สีเหลือง เป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีส้มนะคะ ส่วนไฟหน้า อันนี้เรามีการติดตั้งเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ ตัวครอบไฟหน้ามีตัวหนังสือ Ranger ตรงนี้สีแดงค่ะ แล้วก็ไฟหน้าที่เห็นกระพริบแบบนี้ อันนี้คือน้องไออัปเกรดนะคะ เป็นการอัปเกรดแบบเป็นแบบไฟหน้า dynamic 2 step นั่นเองนะคะ สังเกตว่าจะมีไฟกระพริบกระพริบแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ ถ้าคุณลูกค้าสนใจก็สามารถ request บอกน้องไอได้อีกเช่นกันค่ะ ส่วนตัวไฟตัดหมอกค่ะ รุ่นนี้ก็ไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมานะคะ XL Plus กันชนด้านหน้าของเขาตัวใหม่เนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวโรงงานเลย ด้านล่างจะเป็นหูลากจูงนะคะ ทางฟอร์ดของเราให้มา 1 จุดด้วยกัน ด้านหน้าหล่อๆแล้วเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อนะคะ เอกลักษณ์ของรุ่น Next Gen ทุกรุ่นเลย ตรงนี้จะเป็นคิ้วล้อนั่นเองค่ะ ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถที่จะใส่เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วเข้าไปอีกได้นะคะ ถ้าเราชอบแบบเรียบๆแบบนี้ก็ตรงนี้ก็ตอบโจทย์แล้วนะคะ ส่วนแม็กคันนี้เราเปลี่ยนจากตัวแม็กเดิมที่มาจากตัวโรงงานค่ะ แม็กเดิมจากโรงงานจะเป็น 16 นิ้วนะคะ ยางคันนี้ที่เราเลือกใช้เนี่ยจะเป็นยาง AT นะคะ Monster AT3 ค่ะ ขนาดยางจะอยู่ที่ 26570 R16 นะคะ ตัวหน้ายางเนี่ยเขาจะใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวแม็กเราใช้เป็นไซส์ 16 นิ้วเหมือนเดิมค่ะ แก้มด้านข้างของรุ่น XL Plus มีคำว่าเทอร์โบตัวนี้จะเป็นตัวหนังสืออะคริลิกสีเงินนะคะ ขอบด้านข้างของเขาจะเป็นสีดำเงา ส่วนรุ่น XL Plus เนี่ยรุ่นใหม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วนะคะ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำด้านนะ มือจับประตูก็เป็นสีดำด้านอีกเช่นกันค่ะ แต่ว่าคันนี้เราเสริมเป็นเบ้ารองมือเปิดเข้าไป ตัวนี้ก็จะป้องกันรอยนะคะ อันนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ ส่วนกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อย มาจนถึงช่องแคปเลย เป็นสีดำนะคะ สติกเกอร์สวยๆด้านข้างตัวรถ เราติดตั้งเพิ่มเติมตรงนี้ก็มีหลายลายให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ เลือกได้เลย ตัวหนังสือสีดำเข้าไปบันไดข้างเนี่ยติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านท้ายรถ นี่เลยค่ะตัว roll bar roll bar คันนี้จะเป็นของ Outlander นะคะ เป็น roll bar เหล็กค่ะ เน้นเป็นแบบลุยๆออฟโรดก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้ก็จะมีจุดยึดสัมภาระอะไรให้นะคะสำหรับตัว roll bar คันนี้ สติกเกอร์ลากยาวมาจนถึงด้านท้ายเลยนะคะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันติดตั้งเป็นสีดำด้านอีกเช่นกัน มันจะเข้าเซตไปเลยนะคะ ตัวเบ้ารองครอบไฟหน้าจะเป็นสีดำด้านหมดเลยค่ะ ครอบไฟท้ายก็จะเป็นสีดำด้านอีกเช่นกันนะคะ สติกเกอร์เราติดตรงฝาท้ายให้ไปอีกนิดนึงนะคะ ไฟเบรกย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ มือจับประตูเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้าน คิ้ว ตรงกระบะ liner เนี่ยรุ่น Next Gen จะมีติดตั้งมาแล้วนะคะ แล้วก็น้องไอก็ทำการติดกระบะ liner เข้าไปอีกนะคะ อันนี้ติดตั้งได้ปกตินะ ตัวหนังสือ Ranger ด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นตัวหนังสืออะคริลิก แต่ว่าเราก็มีติดตั้งเพิ่มเติมเป็นตัวสติกเกอร์เข้าไปนะคะทำให้ตัวหนังสือ Ranger ที่อยู่ด้านท้ายรถเนี่ยมันดูเด่นขึ้นดูสวยขึ้นนะ ส่วนกันชนท้ายจริงๆ รุ่น XL Plus จะไม่มีกันชนติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ แต่ว่าคันนี้ ด้วยความที่ลูกค้าอยากได้ลุยๆออฟโรดเราก็ทำการติดตั้งเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ มาแบบแนวลุยๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นห่วงโอเมก้านะคะ เป็นสีแดงค่ะ ตัดกับตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ ดูแบบ สายลุยเลยนะคะคันนี้ XL Plus นะคะจะมีให้คุณลูกค้าเลือก4สีด้วยกัน สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ คันนี้แบบแต่งรอบคันมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วก็อยากได้กระบะแคบยกสูงเอาไว้ใช้งานนะคะ น้องไอแนะนำรุ่นนี้เลย เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็ยกสูงด้วยราคาแบบน่ารักสุดๆเลยนะคะ 699,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ โทรหาน้องไอเลย 0981152665 นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถถึงที่บ้านเลยค่ะสำหรับคลิปนี้น้องไอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ